แต่คำว่าชานี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับชาในแต่ละคนความหมายไม่เหมือนกันเห็นไหมชานั้นอาจจะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มชนิดหนึ่งเช่นชาลิปตันอันนี้ก็เป็นเรื่องของชา ชาบางคนอาจจะหมายความว่ามันเหน็บ หรือหยิกแล้วไม่เจ็บอันนี้น่าจะเป็นชาจริงที่มีความหมายทางการแพทย์เอาเข็มจิ้มแล้วไม่รู้สึกอีกข้างหนึ่งรู้สึกเจ็บชัดเจน หรือชาบางคนคนไข้บางคนอาจจะใช้คำว่าชาหมายถึงคำว่าอ่อนแรงทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาการชาแต่จริงๆมันคืออ่อนแรง นั้นความหมายที่เวลาท่านไปพบแพทย์จะถูกซักโดยละเอียดก็ไม่ต้องหงุดหงิดนะครับหรือพยายามทำความเข้าใจตีประเด็นให้ได้อาการของอันนี้คืออะไรเพราะมันจะได้แยก อาการได้ถูกนำไปสู่การวินิจฉัยที่ถูกต้อง อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเดินเซที่ผมเขียน3เซตนี้มาเพราะว่า บางครั้งบางคราวการที่มีอาการใดอาการหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนในห้องนี้จะตื่นตระหนกโอ้เวียนหัวสงสัยจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกต้องรีบไปโรงพยาบาล การที่มีอาการทั้ง3กลุ่มโดยเฉพาะเวียนศีรษะและบ้านหมุนหรือเดินเซต้องเป็นระยะเวลา ไม่ใช่เป็นช่วงวินาทีสั้นๆส่วนใหญ่เป็นหลักเป็นนาทีแล้วก็การเดินเซนี่เป็นตัวกำกับสำคัญว่าน่าจะมีหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองส่วนหลังซึ่งควบคุมระบบการทรงตัวไม่ดี แต่ถ้าเวียนเฉยๆบางคนก็ใช้คำว่าเวียนสลับกับคำว่า อาการปวดหัวเพราะว่าเวียนศีรษะในความหมายทางการแพทย์คือระบบการทรงตัวที่ไม่ดี เดินและเซ กับเวียนศีรษะในชาวบ้านบางคนที่มาหาก็รู้สึกเวียนแต่จริงๆซักไปซักมามันคืออาการตื้อๆศีรษะเหมือนหัวไม่โล่งนั่นคือกลุ่มอาการปวดศีรษะชนิดหนึ่งซึ่งมันต้องแยกให้ดีอาจจะไม่เหมือนกัน ตามัวหรือมองไม่เห็นข้างเดียวเช่นตาบอดฉับพลันอยู่ดีตื่นขึ้นมาปุ๊บตามองไม่เห็นข้างหนึ่ง หรือเห็นภาพซ้อนเห็นหน้าคนและแยกเป็นสองหน้าเอามือปิดตาข้างหนึ่งแล้วภาพซ้อนหายอันนี้ก็เป็น อาการที่สำคัญทางระบบประสาท หรือมองไม่เห็นครึ่งซีกเช่นชอบขับรถและชนข้างซ้ายทุกทีแปลว่าภาพที่เห็นทางด้านซีกซ้ายนี่มันเสียไปมองไม่เห็นภาพครึ่งหนึ่งเช่นเห็นหน้าคนแล้วไม่เห็นครึ่งหนึ่งของใบหน้าเช่นเห็นเฉพาะหูข้างขวาตาข้างขวา จมูกด้านขวานิดหน่อยปากนิดหน่อยด้านซ้ายนี่มองไม่เห็นหรือเดินแล้วชอบเดินชน เสาบ่อยๆทางด้านข้างทั้งที่เอ๊ะตาก็มองเห็นชัดแต่ชอบเดินชนด้านนี้แปลว่าซีกหนึ่งของการมองเห็นนี่มันเสียไป